เป็นการหลอกล่อมันครับ สูตรพี่เอฟเลยครับแกบอกว่าพี่เคนการตีบวกของพี่ต้องมี step step รู้ไหมอะไรกดเข้ากดออกแม่งอยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันจะติดเอง จากโมร็อกโกฮะสูตรลับจากโมร็อกโกฮะเดี๋ยวดูกันรู้เรื่อง ของจริงหรือของปลอมฮะ พี่อะพร้อมหรือยังจับพร้อมแล้วเนี่ย สูตรลับจากโมร็อกโกฮะ อย่าเอาผมเป็นแพะผมไม่ได้เป็นแพะผมเอาเป็นเทพเลยถ้ามันติดมานี่พี่เอฟเป็นเทพในสายตาน้องๆเลยนะครับจริงๆโอ้ยดาลิสวัสดีครับ บอกเลยว่าพี่เอฟจะเป็นเทพในสายตาน้องๆนะฮะเออแต่ถ้าแตกล่ะ ก็ ลูกแมวอะครับอืม มา พร้อมแล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันสนามบอลนะครับโอ้พี่แผน พี่เคนประกาศชื่อทางไหนเขาประกาศเล่า ทางฟีฟ่าแหละเออปวดขี้ พร้อมครับน้องๆครับ ขอบคุณอ่าอามีบ้าไอนะฮะสำหรับ วี พี แล้วขอบคุณของของขวัญน้องๆทุกคนนะฮะพร้อมแล้ว ติดกดหนึ่ง วี คนไม่สำคัญ อยากให้แม่งติดจริงๆเลยอยากเห็นมันนี่ก็มาจริงหรือเปล่าคนไม่สำคัญเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า เสียงแม่งสั่น หก เจ็ด แปด อัพ โอ้ย
ชิบหายแล้ว
หัวร้อนหนักกว่าเก่าอีกกู หัวร้อนหนักกว่าเก่าอีกพี่เอฟ สูตร